สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะคะ ในกาลาเทียบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ก่อนที่จะอ่านพระคำของพระเจ้าอยากจะได้โอกาสนี้นะคะ ที่เราจะได้อธิษฐานที่จะขอการเปิดเผยสำแดงจากพระเจ้า ที่เราจะมีความเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงพูดกับเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ที่เราอยู่ที่นี่เพื่อเราจะเปิดใจของเราออกต่อการที่เราจะฟังเสียงของพระเจ้าและขอให้เสียงของพระองค์ที่จะเปลี่ยนแปลงท่าทีจิตใจและชีวิตของเราให้เราเป็นผู้เชื่อที่เกิดผลในแผ่นดินของพระเจ้าเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะคะในกาลาเทียนะคะบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดกล่าวว่า ข้าพเจ้าหมายความว่าตราบใดที่ทายาทยังเป็นเด็กอยู่เขาก็ไม่ต่างอะไรกับทาสเลย ถึงแม้เขาจะเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั้งหมดแต่เขาก็อยู่ใต้บังคับของผู้ปกครองและพ่อบ้านจนถึงเวลาที่บิดาได้กำหนดไว้ เราก็เหมือนกัน เมื่อเป็นเด็กอยู่เราก็เป็นทาสอยู่ใต้บังคับของภูตผีที่ครอบงำของจักรวาลแต่แต่เมื่อครบกำหนดแล้วพระเจ้าก็ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาประสูติจากสตรีเพศและทรงถือกำเนิดใต้ธรรมบัญญัติเพื่อจะทรงไถ่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเพื่อให้เราได้รับฐานะเป็นบุตร และเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้วพระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์ เข้ามาในใจของเราร้องว่า อับบา พ่อเพราะฉะนั้นโดยพระเจ้าท่านจึงไม่ใช่ทาสอีกต่อไปแต่เป็นบุตร และ ถ้าเป็นบุตรแล้วท่านก็เป็นทายาทแต่ก่อนนี้เมื่อท่านทั้งหลายยังไม่รู้จักพระเจ้าพวกท่านเป็นทาสของสิ่งซึ่งโดยสภาพแล้วไม่ใช่เทพพระเจ้าเลยแต่บัดนี้เมื่อพวกท่านรู้จักพระเจ้าแล้วหรือที่ถูกก็คือพระเจ้าทรงรู้จักพวกท่านแล้วทำไมพวกท่านทั้งหลายจึงกลับไปหาภูตผีที่ครอบงำของจักรวาลซึ่งอ่อนแอและอเนจอนาถและอยากจะเป็นสภาพทาสของสิ่งเหล่า นั้นอีกท่านทั้งหลายถือวันเดือนฤดูและปีข้าพเจ้าเกรงว่าการที่ข้าพเจ้าได้ตรากตรำเพื่อพวกท่านนั้นจะไร้ประโยชน์นะคะซึ่งอาจารย์เปาโลเองก็ได้บอกกับเราว่าทุกอย่างในการประกาศข่าวประเสริฐอาจารย์เปาโลไม่อยากให้ทุกสิ่งที่ทำนั้นไร้ประโยชน์หรือว่าไม่เกิดผลเมื่อชีวิตของเราอยากจะกลับไปเป็นทาสของธรรมบัญญัติ หรือการที่เราอยากจะรอดเพราะการที่เราเองเนี่ยจะต้องทำตามการประพฤตินะคะเราถึงจะได้รับความรอดวันนี้จึงให้หัวข้อว่าผู้เชื่อที่มีประสิทธิภาพมากนะคะผู้เชื่อที่มีประสิทธิภาพมากเพราะว่าเวลาที่เราเองเนี่ยอยากจะทำอะไรหรือว่าลงมือทำอะไรเราก็จะต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญในการที่เราเองเนี่ยจะทำงานหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือว่าได้รับสิ่งที่เราลงมือทำเนี่ยหรือว่าเป็นผลตอบแทนอย่างมากมายหรือถ้าเป็นขวานนะคะหรือว่าเป็นมีดก็จะต้องเป็นมีดที่คมถ้าไม่คมเนี่ยเราจะต้องเนี่ยนะคะออกแรงมากในการที่จะทำให้ต้นไม้หรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะตัดเนี่ยให้มันขาดออกไปนะคะซึ่งก็จะเหนื่อยกว่าแต่ถ้ามีดนั้นมันคมหรือว่าชีวิตคริสเตียนของเรานะคะเป็นชีวิตแห่งผู้เชื่อที่มีประสิทธิภาพก็จะทำให้ชีวิตของเราหรือว่าผู้เชื่อเนี่ยสามารถขยายแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยออกไปได้เยอะมากๆนะคะโดยที่เราก็จะไม่ได้มาแก้ปัญหาแต่ในเพียงในคริสตจักรของเราหรือว่าแก้ปัญหากับคนในคริสตจักรแต่ว่าเราจะสามารถเป็นพรออกไปกับคนอื่นได้อย่างมากมายดังนั้นนะคะพระเจ้าก็อยากให้ชีวิตของเราที่จะมีประสิทธิภาพมากในการที่เราเองจะเป็นคนของพระเจ้าหรือว่าเป็นผู้เชื่อพระเจ้านะคะดังนั้นนะคะชีวิตของผู้เชื่อถ้าจะมีประสิทธิภาพมากนะคะหนึ่งจะต้องเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์นะคะจะต้องเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์ ซึ่งในพระวจนะตอนนี้อาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นลูกนะคะที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็จะต้องมี ผู้ปกครองหรือว่าพ่อบ้านในการที่จะดูแลทรัพย์สมบัติให้กับเราแม้ว่าเราเองเนี่ยจะเป็นลูกเจ้าของบ้านก็จริงแต่ว่าถ้าเราไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่พอก็ไม่ได้แตกต่างจากการเป็นทาสนะคะดังนั้นนะคะเราจะต้องเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์โดยอาจารย์เปาโลเองเนี่ยแนะนำว่าการที่ คนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าหรือว่าไม่ได้เชื่อในพระเยซูแต่ว่าเขาถือธรรมบัญญัติของพระเจ้าเพื่อที่จะรอดเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากการที่จะเป็นเด็กในฝ่ายวิญญาณที่แม้ว่าเขาจะมีสมบัติในบ้านแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะครอบครองได้ดังนั้นนะคะพระเยซูเองเนี่ยจึงทรงต้องการที่จะไถ่เราออกจากการครอบงำหรือว่าการที่เราเองเนี่ยเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณแล้วก็จะมีคนอื่นที่จะมาดูแลสมบัติให้กับเราดังนั้นนะคะผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์จะต้องไม่เป็นเด็กซึ่งเมื่อไม่เป็นเด็กถ้าเราถอดจากพระธรรมตอนนี้ก็คือการเชื่อในพระเยซูคริสต์นั่นเองและพระเยซูคริสต์เองเนี่ยพระองค์ทรงไถ่เราพระองค์ทรงเกิดจาก ผู้หญิงสาวพรหมจารีนะคะแล้วพระองค์เกิดภายใต้กฎธรรมบัญญัติของโมเสสอย่างถูกต้องครบถ้วนและสมบูรณ์นะคะเพื่อพระองค์จะทรงไถ่เราออกจากการเป็นทาสหรือว่าไถ่ให้เราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์นะคะดังนั้นนะคะ จิตวิญญาณของเราหรือว่าผู้เชื่อจะมีประสิทธิภาพมากเมื่อชีวิตของเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายจิตวิญญาณนะคะสิ่งที่เราเห็นจากวุฒิภาวะของความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความคิดจิตใจหรือว่าคำพูดที่ส่งออกมาก็จะบ่งบอกถึงความเป็นเด็กในใจหรือว่าการเติบโตของเรานะคะเราไม่ได้เราไม่ได้พยายามด้วยกำลังของเราหรือว่าพยายามที่จะทำตามธรรมบัญญัตินะคะแต่ว่าเรา เชื่อในพระเยซูคริสต์หรือว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ช่วยให้เรานะคะเป็นบุตรแล้วก็ไม่ใช่เด็กทารกฝ่ายวิญญาณเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่ภายในเรานะคะพระองค์สอนเราถ้าชีวิตคริสเตียนหรือว่าชีวิตของเราติดสนิทอยู่กับพระเยซูนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์อย่างแน่นอนนะคะเพราะทุกๆวันของเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงและทุกๆวันของเรานะคะก็จะห่างไกลจากความชั่วร้ายออกไปเรื่อยๆแล้วความชั่วก็จะไม่สามารถครอบงำชีวิตของเราได้อีกต่อไปแต่ถ้าเรายังเป็นเด็กในฝ่ายจิตวิญญาณอยู่นะคะความชั่วก็จะสามารถครอบงำชีวิตของเราได้หลายคนที่บอกว่ามาเชื่อพระเจ้าแต่ก็ยังติดบุหรี่อยู่หรือว่าหลายคนที่บอกว่าเชื่อพระเจ้าแต่ก็ยังเป็นคนที่ ติดการพนันหรือว่าก็ยังเป็นคนที่โมโหร้ายอยู่หรือว่า ใช้ความรุนแรงในครอบครัวต่างๆนะคะก็ยังเป็นคนที่ยังเป็นเด็กในฝ่ายจิตวิญญาณอยู่ซึ่งคุณจะต้องมีการชีวิตที่แก้ไขก็คือจะต้องมีชีวิตที่มีนะคะติดสนิทกับพระเจ้าแล้วเราก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่ได้อาศัยกำลังของเรานะคะแต่ว่าอาศัยพระเยซูคริสต์หรือความเชื่อที่เรามีในพระองค์เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์นะคะเราก็จะไม่ใช่ทาสของบาปอีกต่อไปใครหรือว่าผีปีศาจต่างๆในโลกนี้ก็จะไม่สามารถที่จะมาครอบงำเราหรือว่าชักนำเราให้เราทำสิ่งที่ผิดบาปหรือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอีกต่อไปแล้วแต่เราจะเลือกที่จะทำแต่สิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ เอปาโฟดิทัสนะคะเป็นคนที่มีชีวิตที่ สมดุลมากเมื่อเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์เขานะคะได้ใช้ชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณแล้วก็ไม่ได้เอ็นเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเพราะบางครั้งเมื่อเรารับใช้พระเจ้าใช่ไหมคะบางครั้งหลายครั้งเราก็จะคิดแค่ว่าเราจะทำบางอย่างแต่เราจะไม่ทำบางอย่างบางคนชอบอธิษฐานแต่ว่าไม่ชอบอ่านพระคัมภีร์บางคนนะคะชอบชอบที่เราจะรับใช้หรือทำสิ่งต่างๆแต่ว่าเรากลับแบบว่าไม่ชอบเฝ้าเดี่ยวบางครั้งเราก็ชอบฟังฟังเทศนาแต่เมื่อเรามาอธิษฐานเราก็ไม่อยากจะทำนะคะดังนั้นเนี่ยชีวิตของความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันก็จะต้องมีชีวิตที่สมดุลแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการให้มาฟังพระวจนะให้มาอธิษฐานให้มานมัสการนะคะเขาก็จะสามารถที่จะทำได้ สามารถทำได้ทุกอย่างโดยมีชีวิตที่สมดุลนะคะไม่เอ็นเอียงไปมาดังนั้นนะคะเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์แล้วอย่างแน่นอนเมื่อชีวิตของเราอยู่ในพระเยซูนะคะหรือว่าเชื่อในพระเยซูไม่ใช่ด้วยกำลังของเรานะคะแต่ว่าเป็นพระเจ้าที่พระเยซูนะคะทรงช่วยเราและส่งพระบุตรของพระองค์มาตายบนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อเราทั้งหลายนะคะดังนั้นใครที่พยายามที่จะทำความดีด้วยกำลังของเราเองนะคะเราอาจจะเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักเกินไปให้เรามาหาพระเยซูนะคะและเราจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงและได้รับการแก้ไขในพระเยซูคริสต์อย่างแน่นอนนะคะ และอย่างที่สองนะคะให้เราเชื่อตามพระวจนะของพระเจ้านะคะก็คือเชื่อในพระเยซูก็พอแล้วนะคะให้เราเชื่อในพระเยซูก็พอแล้วอาจารย์เปาโลเนี่ยเตือนผู้เชื่อหลายคนว่าให้เราใช้ชีวิตนะคะบนความเชื่อในพระเยซูอย่าให้เรากลับไปถือฤกษ์ยามต่างๆหรือว่า ฤดูกาลวันปีต่างๆนะคะเพราะว่าถ้าเรากลับไปสู่การถือฤกษ์ยามหรือการทำตามพิธีกรรมต่างๆของยิวหรือว่าของศาสนานะคะมันก็จะทำให้ชีวิตของเราหลุดจากพระคุณของพระเยซูคริสต์ไปแทนที่นะคะเราจะเชื่อในพระเยซูอย่างเดียวเราก็จะรอดแล้วแต่ว่าเราก็ยังไป กลัวว่าจะไม่รอดแล้วก็รักษาวันต่างๆนะคะก็จะทำให้เราแบกภาระหนักจนเกินไปและก็จะทำให้เรานะคะสูญเสียความเป็นผู้เชื่อหรือว่าฤทธิ์อำนาจที่พระเยซูคริสต์ทรงทำผ่านไม้กางเขนของพระองค์แล้วนะคะดังนั้นเมื่อเราเชื่อในพระเยซูพี่น้องคะเพียงพอแล้วที่เราจะได้รับความรอดแต่ว่า เราจะต้องเชื่อในพระเยซูจริงๆนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยร้องพระเจ้าว่าอับราหรือว่าพ่อนะคะเมื่อเราเรียกพระเจ้าว่าอับราหรือว่าพ่อเนี่ยมันมีเป้าหมายก็คือทำให้เราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าหรือว่าใกล้ชิดกันนะคะไม่ใช่ว่าเรียกพระเจ้าพ่อพระบิดาแต่ว่าชีวิตของเรา อยู่ห่างไกลมากพอเรากลับเข้าบ้านหรือว่าเราทำอะไรเราก็ไม่เคยสนทนากับพ่อของเราหรือว่าไม่เคยสร้างความสัมพันธ์เลยนะคะนั่นก็ไม่ได้เรียกว่าเราเชื่อในพระเยซูนะคะเราแค่อยู่ในศาสนาซึ่งก็ไม่ใช่เป้าประสงค์นะคะดังนั้นเราทุกคนไม่ใช่อยู่ภายใต้อำนาจของผีมารซาตานดังนั้นนะคะอย่าให้เรากลับไปในการที่เราเองเนี่ยจะพยายามทำตามธรรมบัญญัติเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าธรรมบัญญัตินั้นเราไม่สามารถทำได้แม้ว่าธรรมบัญญัติจะบอกให้เราเรียนรู้ว่าบาปคืออะไรแต่หลายครั้งบัญญัติก็ทำให้เราล้มเหลวและทำให้เรานั้นผิดพลาดนะคะดังนั้นให้เรานะคะอยู่ในพระเยซูเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็พอแล้วบนโลกใบนี้นะคะและเราก็ไม่ต้องไปหาพระอื่นมาอีกแล้วนะคะถ้าเราได้พบพระเยซูคริสต์แล้วก็ให้เรามุ่งมั่นแล้วก็บากบั่นที่เราจะติดตามพระเยซูอย่างแท้จริงเราไม่ต้องไปเอาพระอื่นใดมาแล้วนะคะเพราะว่าพระเยซูทรงไถ่เราออกจากภูตผีปีศาจอำนาจมืดแล้วเราเป็นไทยและเราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วพระเยซูก็ รักเรามากๆนะคะรักเราแค่ไหนรักเราขณะที่พระองค์ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเรานะคะไม่มีใครรักเราเท่ากับที่พระเยซูทรงตายเพื่อเราในขณะที่เราเองไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะหรือว่าเราเอง ยังมีความดีไม่พอหรือว่าเมื่อมองดูด้วยสายตาของมนุษย์เราอาจจะไม่ได้มีความสามารถใดๆในชีวิตของเรามากพอแต่พระเยซูก็ทรงรักเราแล้วก็พระองค์ทรงตายเพื่อเราในขณะที่เราเป็นคนบาปนะคะ แล้วก็โลกคนคนอื่นหรือว่าโลกเนี่ยอาจจะมองว่าเราเป็นคนโง่เขลาเมื่อเชื่อในกางเขนของพระเยซูแต่คนที่รอดแล้วหรือคนที่มีปัญญาจากพระเจ้าเขาเชื่อว่ากางเขนของพระเยซูนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่นำเราทั้งหลายผ่านพ้นบาปและไปสู่ชีวิตนิรันดร์ได้นะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช่การผ่านพ้นบาปไปสู่ชีวิตนิรันดร์ได้ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นฤทธิเดชแห่งกางเขนใช่ไหมคะดังนั้นฤทธิเดชแห่งกางเขนจึง สามารถทำให้เรานะคะเป็นไทยจากบาปและทำให้เรารอดในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ดังนั้นนะคะให้เราได้เป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์ให้เราได้เติบโตขึ้นในพระเจ้าให้เราได้เชื่อในพระเยซูให้พระเยซูเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราและอย่าพึ่งพาการประพฤติของเราพี่น้องคะ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูเราจะไม่พึ่งพาการประพฤติของเราเพื่อเราจะรอดทุกวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราเฝ้าเดี่ยวหรือเรามาโบสถ์เราไม่ได้พยายามที่เราจะรอดหรือเราถวายทรัพย์เพื่อที่เราจะพยายามให้พระเจ้ารักเรามากขึ้นหรือว่าให้ใครรักเรามากขึ้นแต่เราทำเพราะว่าพระเยซูรักเราและเราก็รักพระเจ้าดังนั้นนะคะเราจึงทำสิ่งต่างๆเพราะว่าเรารักพระเจ้าไม่ใช่เราพยายามเพื่อเราจะรอดแต่เมื่อเราเชื่อในพระเยซูเราก็รอดแล้วขอให้พี่น้องนะคะที่จะมีความมั่นใจในความรอดเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์และขออย่าให้เรากลับไปถือฤกษ์ยามฤดูปีต่างๆอีกนะคะขอให้เราไว้วางใจในพระเจ้าและเชื่อมั่นและสนิทอยู่กับความรักของพระองค์ขอพระเจ้าที่จะอวยพรเราแล้วก็ทำให้เรานะคะเป็นผู้เชื่อที่มีประสิทธิภาพมากในการปฏิบัติและรับใช้พระเจ้าและเมื่อพระเยซูกลับมานะคะขอให้พระเยซูที่จะเห็นการงานของเรานั้นเป็นการงานที่ทำด้วยทองคำโดยที่ไม่ใช่การงานที่ทำไปแล้วก็สูญเปล่าหรือว่าว่างเปล่าในชีวิตของเราอยากให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะสำหรับช่วงเวลานี้ที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้ามาในจิตใจของเราหากเรามีความสัมพันธ์ที่ห่างไกลกับพระเยซูขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราเข้าไปใกล้พระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงอย่างชีวิตของเราขอพระเจ้าได้ช่วยเราที่พระองค์จะทรงให้เรามีความมั่นใจในพระเยซูมั่นใจในข่าวประเสริฐมั่นใจในฤทธิเดชที่เราเชื่อและวางใจในพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงช่วยเราหากเรามีความสัมพันธ์ที่ห่างไกลกับพระเจ้า และไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับพระองค์เลย ขอเวลานี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะเข้ามาทำกิจอยู่ในจิตใจของเรา ให้เรากระชับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอให้เราเป็นพ่อลูกที่มีความเชื่อใจและไว้วางใจในพระองค์มากยิ่งขึ้นในชีวิตของเรา ขอให้ชีวิตคริสเตียนของเราเป็นชีวิตที่สามารถช่วยคนอื่นให้รอดได้ ผ่านชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ขอพระเจ้าได้อวยพรเรา เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ